ครับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อถอดบทเรียนของ ยี่สิบห้า ตำบลนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวประธานสภาเด็กและเยาวชนนะครับของ ยี่สิบห้า ตำบลต้นแบบที่เราดำเนินการในปีที่หนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการดำเนินงานของจตุภาคีสี่จังหวัดนะครับ ก็คือจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดยโสธรนะครับ การจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เพื่อจะได้ถอดบทเรียนให้ได้รู้ถึงวิธีการทำงานเป็นการแลกเปลี่ยนของแต่ละ พื้นที่นะครับ เพื่อจะได้เป็นการ เรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อการพัฒนาต่อไปครับผม
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่พาน้องๆอปททั้ง ยี่สิบห้า อปทนำร่องนะครับในการขับเคลื่อนโครงการขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนแบบบูรณาการระดับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นปีแรกซึ่ง เราได้พาพี่ๆเจ้าหน้าที่และก็น้องๆนะครับในแต่ละตำบลเนี่ยมาถอดบทเรียนและก็ประสบการณ์การเรียนรู้ ในเรื่องของการดำเนินงานขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะครับซึ่งวันนี้ก็ เกิดความประทับใจนะครับในกระบวนการเรียนรู้และก็เห็นภาพของการขับเคลื่อนงาน จาก ตอนที่ริเริ่มโครงการนะครับจนถึงปัจจุบันและก็มองภาพการเชื่อมโยงการทำงานในอนาคตรวมถึงการพัฒนา นะครับฝีมือทักษะ และก็กลไกในการขับเคลื่อนนะครับงานด้านเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นเนี่ยให้เกิดความเข้มแข็งในอนาคตต่อไปครับ
ครับสิ่งที่เรียนรู้นะครับก็ถ้าจะให้ตอบออกมาเป็นคำพูด เป็นสิ่งที่แบบให้เห็นเป็นนำไม่เป็นรูปธรรมเลยมันคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแต่สิ่งที่เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่า เราได้มีการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับระหว่างแต่ละเทศบาลครับว่า ตกลงใครเขาทำยังไงเขาทำอะไรเขามีวิธีการแก้ไขปัญหาของเขายังไงแล้วก็เราก็ได้นำเอ่อเรื่องของ สิ่งที่เราทำครับโครงการเออโครงการที่เราทำนะครับไปเผยแพร่ให้กับคนอื่นฟังว่าเออปัญหาเราคืออะไรแล้วก็เรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงอย่างนี้ครับ
ค่ะก็รู้สึก ดีใจ ที่ได้มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะเพราะว่าเป็นโอกาสดีๆที่ได้มาเพราะว่า เกือบจะทุกทุกครั้งเลยค่ะที่ไม่ได้มาเพราะว่าต้องติดกิจกรรมที่โรงเรียนบ้างค่ะก็เลยไม่ได้มา ก็ โอกาสดีมากเลยค่ะที่ได้มาบรรยากาศก็ดีร่มรื่นเป็นธรรมชาติค่ะชอบค่ะ
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาที่นี่เพราะพวกหนูก็เพิ่งเริ่มตั้งกันขึ้นมานะคะเพราะก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงว่าเราต้องดำเนินการยังไงว่าสภาเด็กมันต้องเป็นยังไงพอได้มาที่นี่นะคะพวกเราก็ได้รู้ว่าประมาณว่ายังไงล่ะอบได้เห็น สภาของอบตอื่นว่าเขาทำงานกันยังไง ว่าเขามีการทำงานแบ่งกลุ่มกันยังไงและก็ประโยชน์อะไรที่เขาได้ทำให้แก่ชุมชนของเขาค่ะ
ค่ะก็เรียนรู้จาก อบตอื่นๆนะคะว่าเขาทำงานกันอย่างไร ทำกิจกรรมแบบไหนบ้างเราก็เอาความรู้จากที่เขาเล่าประสบการณ์ของที่เขาทำงานมาให้เราฟัง ค่ะ
อันดับแรกนะคะพวกหนูก็คิดว่าจะต้องไป หา พวกปัญหาในชุมชนของพวกหนูนะคะแล้วก็ ประมาณว่ายังไงว่าเยาวชนและเด็กอะค่ะมีปัญหาอะไรบ้างเราจะต้องแก้ไขแก้ไขปัญหาอย่างไรแล้วก็ เราจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อย่างไรนะคะว่าเราจะเออทำยังไงทำยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ เวลาว่ายังไงล่ะ ถ้าสมมติว่าพวกหนูนะคะส่วนมากอำเภอของพวกหนูจะ คล้ายๆว่าช่วงนี้นะคะจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาใหม่ซึ่งมันจะเป็นรายได้ให้แก่พวกคนในชุมชนนะคะพวกหนูก็คิดว่าน่าจะเอาไปปรับใช้ได้นะคะ
ครับในส่วนของพี่เลี้ยงนะครับเราก็ได้ให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ดีนะครับโดยในประสบการณ์นั้นก็จะมีทั้งแนวปฏิบัติที่ดีข้อเสนอแนะแล้วก็แนวทางที่จะดำเนินการในอนาคตนะครับซึ่ง ในภาคเช้านะครับเราก็ให้พี่เลี้ยงได้ได้ มองภาพ อดีตที่ผ่านมาที่ในการทำงานด้านเด็กและเยาวชน หรือการขับเคลื่อนงานสภาเด็กและเยาวชนในตำบลนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ในอนาคตจะทำอะไรร่วมกันต่อไปนะครับในลักษณะของ การสร้างตัวชี้วัดหรือมาตรฐานร่วมกัน ว่าในเรื่องของการทำงานด้านเด็กและเยาวชนนั้น เราจะต้องมีอะไรที่ทำร่วมกันบ้าง นะครับ ในส่วนที่สองนะครับ เราก็ได้ แนวทาง แนวปฏิบัติที่ดีที่เป็นองค์ความรู้ที่จะนำไป นำเสนอผลงานในงานมหกรรมเยาวชนท้องถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานี และก็ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นข้อคิดข้อฝากจากพี่เลี้ยงนะครับ โดยเฉพาะ ในข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ ซึ่งในลักษณะของข้อคิดเห็นนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการทำงานในอนาคตต่อไป โดยเฉพาะ พี่เลี้ยงใน ยี่สิบห้า ตำบล ที่จะสามารถถ่ายทอดหรือเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ตำบลอื่นๆได้ในอนาคตต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อคิดดีๆจากการขับเคลื่อนงานในครั้งนี้ครับ
ที่ให้การให้โอกาสการให้โอกาสในการ ขับเคลื่อนด้วยกันคือเครือข่ายจตุภาคีสี่จังหวัดนะครับในนามตัวแทนของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับรู้สึกดีใจที่เห็น ทางอุบลราชธานีถือว่าเป็นแม่หลักถือว่าเป็นแม่งานใหญ่นะครับในการทำโครงการในครั้งนี้แล้วก็ได้เชิญชวนทั้งอีกสามจังหวัดที่เหลือมาร่วมงานมาคิดวิเคราะห์งานต่างๆแล้วก็ร่วมเดิน ขับเคลื่อนงานไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นงานด้านบูรณาการต่างๆนะครับนะครับผมเชื่อได้ว่านะครับจตุภาคีของเรานะครับจะขับเคลื่อนงานในครั้งนี้ไปสู่จุดหมายอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็อยากจะขอฝากน้องๆนะครับว่าพวกพี่ในนามรุ่นพี่ที่ทำงานเป็นกำลังใจให้น้องๆที่ทำงานนะครับถ้าเราเจอปัญหาเจออุปสรรค สู้ๆอย่าท้อครับการทำดีการทำดีไม่ต้องแสดงให้คนอื่นเห็นการทำดีเรารู้อยู่แก่ใจทำต่อไปไม่ได้ทำเพื่อใครครับอนาคตประเทศไทยคือเราเราจะเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าสู้ๆครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ผมในนามภาคีเครือข่ายของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมมาจากจังหวัดยโสธรจังหวัดที่เป็นพี่เมืองน้องใกล้เคียงกันนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาดูงานแล้วก็ มาประชุมแล้วก็คุยกันถึง เนื้อหาของ จตุภาคี วันนี้ผมก็เห็นน้องๆจากอปททั้ง ยี่สิบห้า อปท วันนี้ทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากครับก็อยากเป็นแค่กำลังใจ เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งคำพูดบางคำที่อยากจะฝากไปถึงทุกๆคนนะครับว่า คนที่เก่ง ไม่ใช่จะนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายอย่างเดียว คนที่เก่งกว่าคือสามารถสอน คนอื่นให้เก่งเหมือนเราได้ขอบคุณครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ร่วมกับทางเครือข่ายนะครับ ก็มีความประทับใจนะครับเรื่องของการที่เรามีเครือข่ายการสร้างเครือข่ายการรวมพลังในกลุ่มของเยาวชน และก็เห็น แรงขับเคลื่อนในส่วนของเยาวชนในระดับตำบล ซึ่งทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ได้มีกำลังสนับสนุนคือผู้หลักผู้ใหญ่ และก็ทางทุนงบประมาณตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของผมเองนะครับในเรื่องของภาคีเครือข่าย ได้มีเข้ามาส่วนร่วมในเรื่องของจตุภาคีสี่จังหวัดคืออุบลอำนาจยโสและศรีสะเกษนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีการ รวมพลังกันในตรงนี้นะครับ
ในฐานะนะครับที่ ผมเป็นนักศึกษาต่างชาตินะครับที่ได้เข้ามาเรียนหรือเข้ามาศึกษาที่มราชภัฏอุบลราชธานีนะครับพูดถึงความรู้สึกนะครับที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับก็คือ โครงการขับเคลื่อน เยาวชนนะครับแบบบูรณาบูรณาการครับขออภัยในระดับจังหวัดนะครับอุบลราชธานีซึ่งจัดขึ้นที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งได้เห็นความสนับสนุนนะครับจากผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็น ระดับผู้ใหญ่นะครับระดับผู้ปกครอง นะระดับ เจ้าหน้าที่นะครับที่ร่วมงานกันเป็นอย่างดีนะครับในการทำงานนะครับเพื่อที่จะ ทางนี้เพื่อที่จะสนับสนุนนะครับแล้วก็ ช่วยเหลือหรือพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งถือว่าเป็นพลังสำคัญในอนาคตของประเทศนะครับ
สำหรับข้อคิดกับเด็กคือขอให้น้องๆนะครับได้ร่วมมือร่วมใจในการทำงานนะครับอยากให้การทำงานไม่ลักษณะของเป็นการทำงานของกลุ่มเดียวหรือคนกลุ่มเดียวแต่อยากให้ทุกกลุ่มบูรณาการร่วมกันลักษณะของการเป็นทีมนะเพื่อจะให้เกิดพลังในการขับเคลื่อนที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงสังคมหรือเปลี่ยนแปลงการพัฒนาของอุบลราชธานี